สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันดีทุกคนนะคะ วันนี้เกดก็มีคอนเทนต์นะคะ ดีๆนำมาฝากกับเพื่อนร่วมสายอาชีพที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ แล้วก็เปิดร้านใหม่นะคะ แวะมาให้กำลังใจมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ที่เราได้ทำมาที่เราได้พบเจอมานั่นเองนะคะ วันนี้เกดก็อยากจะมาแชร์นะคะ ว่าการยืดผมกับทำสีเนี่ยทำพร้อมกันได้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำพร้อมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะ เกดก็อยากจะมาแชร์จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ สมมุติว่าลูกค้าเขามายืดผมที่ร้านเรานะคะ ถ้าเขาถามว่าทำสีพร้อมกับยืดได้ไหมนะคะ อันนี้จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ เกดเคยทำสีพร้อมกับยืดให้ลูกค้า เท่าที่จำได้อยู่ประมาณสักสองคนเองนะคะ แล้วเกดก็ได้พยายาม follow แล้วก็ติดตามในระหว่างที่เราทำแล้วก็หลังจากที่ลูกค้าทำนะคะ เกดคิดว่าเวลาเรายืดผมเสร็จแล้วเราไปทำสีนี่นะคะ เคมีเนี่ยมันจะเข้าไปเหมือนเป็นเคมีซ้ำซ้อนนะคะ คุณภาพจากที่ผมเนี่ยมันจะตรง 100% ความตรงของผมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไม่ได้ตรง 100% มันก็จะลดนะคะ ความตรงมันก็จะลดลงมาหน่อยนะคะ ฉะนั้นแล้วเกดคิดว่า จากการที่เรายืดแล้วก็ทิ้งระยะเวลาสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยมาทำสี อย่างเงี้ยคุณภาพยืดกับคุณภาพสีเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกัน มันจะดีกว่านะคะ เกดยืดเสร็จแล้วก็ทำสีนะคะ คือเวลาเราทำสีเนี่ยมันจะด่างนะคะ มันจะด่าง มันจะไม่เสมอ เพราะว่าด้วยมันมีน้ำยา น้ำยายืด น้ำยาโกก มันไปบล็อกให้ผมตรงอยู่แล้ว ทีนี้พอเราเอาสีเข้าไปเนี่ย มันเหมือนไปทับกันแบบซ้ำซ้อน มันไปน้ำยายืดนะคะ น้ำยาโกรก เวลาเรายืดเสร็จนะคะ เราก็จะโกรกทับถูกไหมคะ แล้วน้ำสีเนี่ยมันก็จะเข้าไป มันเข้าไปไม่ทั่วถึงแกนผม มันก็จะไปโดนน้ำยายืดนะคะ มันจะไปโดนน้ำยาโกรกนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะทับถมกันซับซ้อนกัน คุณภาพมันก็ไม่ดี ไม่มีคุณภาพผลลัพธ์ออกมา มันไม่สวยเท่ากับการที่เราเว้นระยะห่างนะคะ ฉะนั้นแล้วยืดเสร็จนะคะ ให้ลูกค้าทิ้งระยะ ถ้าลูกค้าผมแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ 1 เดือนถึง 2 เดือนได้ แต่ถ้าลูกค้าสภาพผมไม่แข็งแรง สภาพผมแห้งเสียอ่อนแอก็ 2-3 เดือนนะคะ อย่างนี้จะดีกว่าเนาะ แต่ถ้า ลูกค้านะคะเขาไม่มีเวลา เขาไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เกดบอกได้เลยว่าเราอย่าเสี่ยงทำดีกว่าไม่ต้องเสี่ยงทำนะคะแต่ลูกค้าเขาไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยโอเคถ้าคุณดูสภาพผมแล้วทำได้ก็ทำ แต่ถ้าลูกค้านะคะเขารอได้เขาเข้าใจเราก็ให้ลูกค้าเขารอดีกว่านะคะเว้นสักเดือนนะคะถ้าผมแข็งแรง1เดือนถึง2เดือนกลับมาทำถ้าผมแข็งแรงอ่อนถ้าผมไม่แข็งแรงอ่อนแอก็ 2-3 เดือนกลับมาทำสีอย่างเงี้ย จะดีกว่าเพราะว่ามันไม่ปิดกั้นกันนะคะเพราะว่าจะถ้าสังเกตได้ว่าเวลาเรายืดเสร็จนี้นะคะเราจะใส่น้ำยาโกกแล้วก็ทิ้งไว้3วันค่อยมาสระนะคะช่วง 2-3 วันคือช่วงที่เขาน้ำยาโกกเนี่ยมันกำลังล็อกนะคะล็อกเส้นผมให้ตรงอยู่นะคะให้มันเซ็ตเข้ากับเกล็ดผมแกนผมของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเราสระก่อนเวลากำหนดเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณภาพความตรงเนี่ยมันจะลดลงนะคะฉะนั้นแล้วต้องอย่างน้อย72ชั่วโมงก็คือ 2-3 วันนั่นเองนะคะก็หลังจากนั้นมาก็เว้น 1-2 เดือนค่อยมาทำสีนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้แล้วคุณภาพงานของเราตัวเราร้านเราก็ไม่มีปัญหาตามมานั่นเองแล้วลูกค้าผมก็ไม่เสียนะคะก็คือว่าเราก็เซฟทั้งร้านแล้วก็ทั้งลูกค้าด้วยนะคะอันนี้ขอฝากไว้นะคะสำหรับ ใครที่ยัง ไม่เจอลูกค้าที่ต้องการที่จะยืดแล้วก็ทำสีนะคะพร้อมกันเนี่ยให้แนะนำประมาณนี้นะคะอธิบายให้ลูกค้าได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจนะคะเราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าได้ค่ะได้ค่ะอย่างนี้ไม่เอานะคะทำได้ทุกอย่างทำได้หมดนะคะเราต้อง คิดช้าๆก่อนนะคะแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ถ้าอะไรที่เราทำได้หมดได้หมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ออกมาตามที่เราพูดเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตัวเราร้านเรานี่แหละจะเกิดปัญหานะคะที่สำคัญลูกค้าเขาไม่กลับมาหาเราอีกแล้วนะคะฉะนั้นแล้วให้เข้าใจตรงกันนะคะว่า ยืดเสร็จแล้วค่อยมาทำสีทีหลังเนาะ เป็นไปได้อย่าทำพร้อมกันนะคะเป็นไปได้อย่าทำพร้อมกันนะคะอ่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเกดขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับโดยรวมแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยเวลาเราจะยืดใช่ไหมคะ ลูกค้าเขาต้องการที่จะเล็มปลายหรือว่าตัดเนี่ยค่อยยืดนะคะ ในกรณีแบบนี้นะคะเราควรตัดก่อนแล้วค่อยไปยืดนะคะเพราะถ้าไม่ตัดก่อนเนี่ยนะคะเราไปยืดทีหลังเนี่ยเส้นผมเนี่ยมันจะดีด เรายืดเสร็จแล้วมาตัดทีหลังเส้นผมมันจะดีดนะคะ มันจะไม่เข้าทรงแล้วมันจะไม่สวยนะคะ ให้เราตัดก่อนแล้วค่อยไปยืดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์นะคะ เกดขอฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดติดตามเกดได้นะคะ เพราะว่าเกดก็ถ้ามีอะไรที่มันจำเป็นนะคะที่นะคะเราควรจะแชร์แล้วก็แบ่งปันกันได้เนี่ยนะคะ เกดยินดีนะคะ ยินดีที่จะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆร่วมสายอาชีพของเรานะคะ เพื่อ งานของเราร้านของเราเนี่ยจะได้ก้าวหน้านะคะ ก้าวหน้าขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะ เกดขอให้ทุกคนนะคะ จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เงินไหลเข้าร้านทุกช่องทาง เงินไหลเข้าร้านทั่วทุกสารทิศนะคะ เกดขออวยพรให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.